แล้วทำไมพวกคอมมิวนิสต์นี่ต้องจงเกลียดจงชังต่อต้านกับสถาบัน หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นมามันก็เกิดสงครามเย็นครับพี่น้อง โลกเสรีก็นำโดยสหรัฐอเมริกา โลกคอมมิวนิสต์ก็นำโดยสหภาพโซเวียต ตอนนั้นน่ะสิ่งที่ทุกคนหวาดกลัวทั่วโลกหวาดกลัวที่สุดคือเขาเรียกว่าทฤษฎีโดมิโนเขาเชื่อว่าถ้าประเทศหนึ่งเป็นคอมมิวนิสต์แล้วเนี่ยมันจะเหมือนโดมิโนล้มทับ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 กันไปพี่น้อง ประเทศหนึ่งเป็นคอมมิวนิสต์แล้วประเทศข้างๆจะเป็นคอมมิวนิสต์ตามกันไปหมด เหมือนกับที่รัสเซียล้มได้ ยุโรปตะวันออกโปแลนด์ก็เป็นยูโกสลาเวียเป็นอะไรประเทศต่างๆ ในเครือบริวารของ ยู เอส เอส อาร์ นะเป็นคอมมิวนิสต์ไปหมดเห็นไหมครับ ในเอเชียก็จีนเป็นคอมมิวนิสต์แล้ว ต่อมาก็คือเวียดนาม เวียดนามเป็นแล้วโดมิโนก็ล้มไปลาวก็เป็นครับ กัมพูชาก็เป็น ลามมาถ้าไทยล้มต้องตามไปที่มาเลเซีย ตามไปที่สิงคโปร์แล้วก็จะลามไปที่ออสเตรเลียต่อครับ เห็นไหมนี่คือสิ่งที่อเมริกันกลัวที่สุด เพราะฉะนั้นนี่มันเกิดสงครามอยู่ทั่วโลกครับ สงครามตัวแทนสงครามเย็นนะครับ แต่ละประเทศสู้กันหมด หนึ่งสองสี่เจ็ดห้าเป็นจุดประกายผมว่า เอ๊ะทำไม ทำไมพวกคอมมิวนิสต์ถ้าปรีดีเป็นคอมมิวนิสต์แล้วพรรคคอมมิวนิสต์จะไปต้องตอแยอะไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ทั้งที่จริงๆคุณยึดอำนาจเสร็จแล้วก็เสร็จนะ แต่ทำไมพวกนี้จะต้องแอนตี้สถาบันครับ ผมมาค้นพบว่าทฤษฎีโดมิโนนะถูกคานไว้ที่ประเทศไทยพี่น้อง โดมิโนของประเทศไทยนะมันไม่ล้มครับพี่น้อง เวียดนามเนี่ยคอมมิวนิสต์ล้มพี่น้อง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวียดนามล้มสถาบันได้ สิ่งแรกที่คอมมิวนิสต์เขาทำจัดการกันไปเวียดนามเหนือเวียดนามใต้สู้กันไปนะคือโค่นล้มสถาบันครับ ที่สปปลาวเขาปฏิวัติสปปลาวได้สำเร็จเพราะอะไรครับ เพราะโค่นล้มสถาบันครับ เจ้ามหาชีวิตของลาวครับ ที่กัมพูชาครับเจ้านโรดมศรีหนุครับพี่น้องครับทำไมถึงทำสำเร็จครับ เพราะว่าศรีหนุดันลงไปเล่นการเมืองด้วยศรีหนุล้มกัมพูชาล้มไปเลย ต่อมาประเทศไทยครับพี่น้องครับ เขารู้ว่าวิธีปราบคอมมิวนิสต์ที่แท้จริงน่ะคือสถาบันครับ คือสถาบันสถาบันเนี่ยคือสิ่งที่สู้กับคอมมิวนิสต์ได้ เพราะอะไร เพราะฟังก์ชันของคำว่าสถาบัน ความสามารถพิเศษของสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะยิ่งพระมหากษัตริย์ของไทยนะคือเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นศูนย์รวมจิตใจพี่น้อง ในหลวงเรานี่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง case study ที่เห็นเด่นชัดที่สุดคือในหลวงรเก้าในประเทศไทยนี่ไม่ใช่ว่าเรามีเผ่าสยามเผ่าไทยอย่างเดียวนะเราก็มีเป็นสิบชาติพันธุ์เหมือนกัน เรามีกี่วัฒนธรรม เรามีกี่ภาษา เรามีกี่ศาสนาในประเทศไทยนะแต่ข้อดีของคำว่าสถาบันเนี่ยก็คือ ทุกกลุ่ม minority ต่างๆ ทุกคนรักเคารพเทิดทูนสถาบันทุกหน่วย ไม่มีการแบ่งแยก ไม่มีการแบ่งแยกเลยแม้แต่ศาสนาสถาบันของเราก็อุปถัมภกทุกศาสนาเห็นไหมใช้คำว่าศาสนามาอ้างก็ไม่ได้อีกในการแบ่งแยกพวกเราใช้ภาษาใช้วัฒนธรรมใช้เผ่าพันธุ์ชาติพันธุ์มันแบ่งแยกไม่ได้เลยฟังก์ชันของสถาบันของเราเนี่ยคือรวมใจได้เลยอ่ะเห็นไหมครับพี่น้อง มันกลายเป็นว่านี่คือพลังที่มันสามารถใช้ต้านคอมมิวนิสต์ได้พี่น้อง คอมมิวนิสต์แพ้เลยหัวทิ่มสะดุดกึกเลยครับพี่น้อง หลังจากโดมิโนล้มทับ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 กันมาตลอดพอมาถึงประเทศไทยนะเจอสถาบันแล้วซึ่งพวกเราก็เห็น ท่านลงไปลุยอยู่แบบนั้นนะในหลวงรอเก้านะปรากฏว่าโดมิโนนะมันล้มมาล้มมาพอมาถึงประเทศไทยนะเจอคำว่าสถาบันค้ำไว้ละกึกมันไม่ล้มต่อครับพี่น้อง ทฤษฎีโดมิโนก็เลยพังทลายเรื่องนี้เลยอ่ะ ผมมองว่า สิ่งที่ทำลายทฤษฎีโดมิโนได้นะคือสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ นี่ทำให้สมมติฐานของคอมมิวนิสต์มันล่มสลายมันใช้ไม่ได้ มันกึกพอหลังจากนั้นพอมันกึกที่ประเทศไทยแล้วนะมันกึกไปทั่วโลกเลยทีเนี้ยมันหยุดเลยครับ ต้องบอกเลยนะประเทศไทยเนี่ยคือจุดสุดท้ายที่ ที่ทำให้สงครามเย็นหยุด นะครับพี่น้องสงครามเย็นหยุดนะครับทฤษฎีโดมิโนถูกหยุดไว้ที่ประเทศไทยนะครับเรานี่คือสนามสนามรบที่สำคัญอย่างยิ่งเลย ไม่รู้ว่าจะเกิดจากใครไม่รู้ว่าใครจะมาเกี่ยวข้องไม่รู้ว่า ร่วมวางแผนไหมหรือใครบ้างที่ร่วมกันคิดหลักการข้อนี้ แต่เราเห็นว่า พลังอำนาจที่สำคัญที่สุดที่คุ้มครองประเทศนี้คือสถาบันพระมหากษัตริย์ เราสามารถเอาชนะสงครามคอมมิวนิสต์ได้ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งท่านมีบทบาทมีฟังก์ชันสำคัญจริงๆ